สวัสดีจ้าทุกคน หลังจากที่ห่างหายการลงคลิปมาตั้งบักมื้อหนึ่ง จักว่าสิเอาลงอิหยังให้พวกเจ้าเบิ่งดอกบาดทีนี้ ก็เลยมาถ่ายวิดีโอการหลกบักถั่วดินนี่ล่ะจ้า หลกบักถั่วดินก็มานำกันหลายคนคือเก่านั่นล่ะ มีแม่ มีพ่อ มีแฟนข้อย แล้วก็มีพี่สาวข้อยคือเก่าล่ะจ้า มาเด้อจ้าเด้อ มาหลกบักถั่วดินซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย บักถั่วดินนี่ก็ดกดกดอกห่า แต่ว่าห่าลางหน่วยก็โปะแหม ฮู้จักคำว่าโปะบ่ มันบ่มีในน่ะนะทุกคน คันถ้าบีบแล้วมันสิเสียงดังโปะน่ะนะ มันเป็นนำอิหยังก็บ่รู้ เป็นนำขี้ดินทราย หรือว่าเป็นนำเฮาบ่ฉีดยา ปลูกอิหยังซุมื้อนี้ก็ระแวดระวังอะทุกคน เพราะว่าคันบ่ฉีดยานี่บ่ได้กินเลยล่ะ คันบ่ใส่ปุ๋ยก็บ่เป็นหมาก บ่ได้ผลน่ะนะ แต่ว่าข้อยก็พากันใส่อยู่ดอกว่า ใส่สองรอบอยู่ ใส่ตอนนั้นฮองปุ๋ย ฮองพื้น แล้วก็มาใส่ตอนมันเป็นดอกนี่ล่ะจ้า ขนาดใส่สองรอบเด้นี่ก็ยังบ่อยากเป็นหมากอยู่ หลังจากที่หลกบักถั่วดินเรียบร้อยแล้วก็กลับมาบ้านมาลาบหมูจ้า ให้ลูกชายไปซื้อหมูมาให้ลาบซั้นเดะ หมูเดี๋ยวนี้ก็กิโลละแพงเนาะจ้าเนาะ ส่ำลาบงัวโลด ข้อยก็ว่าสิมาย่างหั้นล่ะ แต่ว่ามันค่ำแล้วข้อยก็เลยคร้านแหม ย่างกินเฮ็ดแจ่วขมๆ คือสิแซ่บเนาะจ้าเนาะ คันถ้าเฮาบ่เมื่อยหวา มื้อนี้หลกบักถั่วดินเมื่อยแล้วข้อยก็เลยคร้านแหม ตั้งแต่ลาบหมูนี่ก็บ่ฟักเด้จ้า ซอยเอา เพราะว่าซอยตอนบักใหญ่อีกต่างหากแหม คันฟักก็สิใช้เวลาบ่โดนดอกว่า แต่ว่าข้อยเมื่อยเนาะ ข้อยก็เลยคร้าน เอ้า ซอยเอาส่ำนี้ล่ะวา ซั้นดอกว่า หลังจากที่ซอยหมูเรียบร้อยแล้วก็ซอยหัวใจตั๊วจ้าทุกคน หัวใจหมูก็ได้หลายหลายดอก ก็สมราคาที่ซื้อมาอยู่ดอกจ้าทุกคน ดีกว่าเฮาไปซื้อเนื้อมาลาบ เนื้อมาลาบก็ยำก็บ่ขาด เนื้องัวน่ะนะ หาลางร้านก็ยำพลอยดีดีดอก ซอยหัวใจแล้วแล้วก็มาซอยตับตั๊วจ้า ได้ตับก็ได้ตับก้อนบักใหญ่อยู่ดอกว่าเนาะ เขาเจ้าให้หลายหลาย ปกติแล้วบ่ได้หลายปานนี้เด้จ้าทุกคน คันถ้าเฮาไปซื้อนำร้านค้านั่นนะ แต่คันไปซื้ออยู่เขียงมัน มันก็ได้หลายเติบอยู่ หลังจากที่ซอยอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็มาซอยไส้กับหนังที่เฮาต้มไว้จ้าทุกคน หมูนี่คิดว่าสิเป็นหมูบ่หยาบดอก บ่แม่นหมูเฒ่าดอก หมูเนื้ออ่อนๆ ต้มคราวเดียวก็เปื่อยน่ะนะ หนังมันน่ะนะ ซอยหนังเรียบร้อยแล้วก็มาซอยไส้ ไส้หมูนี่ก็ไปซื้อมาพร้อมกันนั่นล่ะจ้า กับอันนั้นเขาแถมมา แถมนำหนังหมูนำลาบหมูนั่นล่ะมา หลังจากที่ซอยเรียบร้อยแล้วก็เอาลงกระทะไปคั่วจ้า คั่วก็คั่วบ่โดนดอกจ้า เพราะว่าคันถ้าสุกหลายมันก็สิบ่แซ่บเนาะ สุกพอส่ำใดส่ำหนึ่งนั่นล่ะว่า ข้อยจั่งค่อยมัก นี่ล่ะจ้าทุกคน จักว่าสิกินอิหยังเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนั่นก็ได้ คั่วเนื้อเรียบร้อยแล้วก็ซอยผักจ้า ผักอันนี้ก็ซื้อมาดอกจ้า ของเจ้าของน่ะบ่ทันได้ปลูกจักต้นอยู่ ขนาดมีพันธุ์หลายเด้นี่ พันธุ์หอมข้อยบักหลายเลย แต่ว่าข้อยยังบ่ทันได้มีเวลาไปปลูก ซอยหอมกับผักชีใส่กันเรียบร้อยแล้วก็มาซอยใบมะกรูดจ้า ใบมะกรูดก็สนุกซอย สนุกเอามาใส่คัก เพราะว่าอยู่เฮือนต้นบักใหญ่หนึ่ง ได้เวลาปรุงแล้วจ้า แล้วก็ใส่บักพริก บักพริกนี่ก็คั่วตั้งแต่โดนแล้วเด้ แล้วก็ใส่ ผงชูรส แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ก็คั่วไว้แต่โดนๆ กับบักพริกนั่น อย่างละกระปุก คั่วก็สิบ่แม่นได้เป็นปีพู้นติจ้าทุกคน จั่งค่อยเบิด คั่วใส่บักพริกใส่ผงชูรสเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำปลาใส่เกลือแล้ว บัดทีนี้ก็ใส่บีงัวเด้อจ้าทุกคน คันเฮาใส่บีนี่เฮาสิมีความรู้สึกว่ามันคือจั่งค่อยเฮากินลาบงัวนี่นะ ลาบหมูขมๆ ก็แซ่บอยู่เดะล่ะทุกคน ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ปรุงเรียบร้อยแล้ว คนเรียบร้อยแล้วก็เอาตักใส่จานตั๊ว ถึงเวลากินจ้าทุกคน มาเด้อจ้า กินข้าวทุกคน มื้อนี้ก็กินข้าวนำกันสองคนสองเฒ่าคือเก่าล่ะจ้า ผักก็บ่มีอิหยังหลายดอก มีแต่ผักชีกับผักหอมเปรย์กับบักเขือสองสามหน่วยส่ำนี้ล่ะจ้า กับอันส้มผักที่คั้นไว้ตั้งแต่ 2-3 มื้อที่แล้วพู้นละ เพิ่งคิดพ้อเอามากิน มื้อละเบิ่งใกล้สิส้มแล้ว ส้มใกล้สิบูดแล้วล่ะ มันใกล้สิพอกายกินแล้ว มันใกล้สิได้พอเอาถิ่มแล้วพู้นล่ะทุกคน ข้อยก็ลืมเอาไปกินเนาะ ก็ลืมคาวแหม เฮ็ดไว้แล้วก็ได้ คาเฮ็ด คายากนำตั้งแต่อันบักถั่วดินนั่นล่ะ บักถั่วดินนั่นก็ดกคักดกแน่ ก็เลยยากหลาย แล้วก็บ่เป็น ก็จ่มซื่อๆ ดอกว่า ก็ดีแล้วล่ะที่มันดกเนาะ คันบ่ดก คันบ่อยากได้ผลผลิตก็จักสิปลูกเฮ็ดหยังล่ะ แม่นบ่ล่ะทุกคน ไคอยู่ดอก บ่มีแต่เจ้าของดอก มีหมู่หลกนำอยู่หลายคนอยู่จ้า เหลียวไปก็จักว่าผู้ใดเป็นผู้ใด มีแต่ฮ่มเต็มอยู่ มื้ออื่นสิถ่ายบรรยากาศการหลกบักถั่วดินมาฝากอีกเด้อจ้าทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อเด้อ จักสิเฮ็ดอิหยังดอก แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ก็ได้ มื้อนี้ช่วงนี้กำลังสิหลกบักถั่วดิน สิไปถ่ายบรรยากาศหลกบักถั่วดินมาให้เบิ่งอยู่ คันถ้าฝนบ่ตกว่า ปกติฝนตกฮำเด้ มีมื้อนี้ล่ะฝนบ่ตก แต่ว่ามื้อคืนนี่ตกแฮงๆ ตื่นขึ้นมาล่ะ ไคอยู่ข้อยบ่ได้ไปกรีดยาง คันข้อยได้ไปกรีดยางนี่ โอ้ย คือสิเสียดายคัก ตกหว่างตี 2 เนาะ พอดีกับพวกข้อยลุกขึ้นไปกรีดพอดีตั๊ว ตี 2 นั่นก็ได้